พี่น้องครับเมื่อวานนี้ตอนเย็นเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางไปยังกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียโดยถึงมาเลเซียในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นโดยเวลาที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียนั้นเร็วกว่ากรุงเทพมหานครหนึ่งชั่วโมงและในวันนี้คือวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านนายกรัฐมนตรีก็มีกำหนดการเข้าร่วมการประชุมหลายกลุ่มเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบหก การประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สี่สิบหก อย่างไม่เป็นทางการ การพบหารือระหว่างผู้นำอาเซียนกับคณะผู้แทนสมัชชารัฐสภาอาเซียน การพบหารือระหว่างผู้นำอาเซียนกับผู้แทนเยาวชนอาเซียน และการพบหารือระหว่างผู้นำอาเซียนกับผู้แทนสภาที่ปรึกษาธุรกิจอาเซียนจากนั้นในช่วงเย็นท่านนายกรัฐมนตรีจะเข้าร่วมพิธีลงนามปฏิญญากรุงกัวลาลัมเปอร์ว่าด้วยอาเซียน สองพันสี่สิบห้า อนาคตร่วมกันของเรา และเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำที่นายกรัฐมนตรีมาเลเซียและภริยาเป็นเจ้าภาพ ส่วนในวันพรุ่งนี้นั้นท่านนายกรัฐมนตรีจะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนคณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับครั้งที่สองจากนั้นสมเด็จพระราชาธิบดีอิบราฮิมพระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้นำอาเซียนและในช่วงบ่ายท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนคณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับจีนก่อนเข้าร่วมการประชุมแผนงานการพัฒนาเขตเศรษฐกิจสามฝ่ายอินโดนีเซียมาเลเซียไทยซึ่งเป็นภารกิจสุดท้ายและจะเดินทางกลับไทยถึงประเทศไทยในเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ